มือนี้โอ้มาบันเกิดเมืองนอนพี่น้องตอนนอนสั็จเมืองโค้งแข่เจ็บประชักไปไซสไปไซส์ตุ้งกินน้ำเอ๋เกตันน้ำโค้งพี่น้องนี่ถามกลางจะเป็นตุ้งกินเนาะโอ้โหอ๋เฮ้ยจะไหนนี่เฮ้ยจะไหนนี่มุดแข่งกันนี่มาแล้วน็มุดแข้งกันนี่ ไหขึ้นก่อนเอานิ้วมือดีนะพากันก็ได้เออเอาเนื้ามไปมามาเลยวเจอกันได้เจอได้ให้เสียใหเสียนนิอยู่ว้าลงหลุมเด้อนี่ตาจ้องกันไดยเพียงนี่มอง สบายดีทุกคนสบายดีพี่น็อกตกไฟเบดร์สูบทุกคนเนาะเมืนเน่อนี้โอ้มาบานเกิดเมืองนอนพี่น็อกบานดอนสส่เมืองคงแข่งกีฬาจากเมื่อนี้เที่ว่ามาเยี่ยมบานเกิดเมืองนอนเมื่อนี้เฮ็ดบุญเนาะเที่ยวมาหอดบานกับสิบไปไซเมื่อนี้ <c oughs> ไปไซ <c oughs> ไปไซโ <c oughs> ลกดินออน้ะนี่นี่พ่กนี้นอนเอ็ดนามของพี่น้องนี่ถามกลางจะเป็นโลกดินเนาะ คือว่าวิวสุดยอดแฮงขอโทหา,าไซด์ไรวิวบ้านเฮาลงอาบนา้ำทั้งคางแล้วก็น่าจะไปหาปลาเรื่อยเนาะเพราะว่าบ้านเฮาบ้านเข้มของอาจจะไปหาปลาหรือว่า,า,า,าจจไปใส่เบ็ดหรือว่าไปประมาณปลาสิไปตึกเบ็ดกัด่แหละเพื่อทีให้เบิง่งบรรยากาศว่าเฮาสิไปใส่แหนวมันเลแต่ว่า ขั้นตอนแรกนไม่เท่าจะลงดินน้ำก่อนเนาะลุกอาบน้ำของไปเนาะโอ้ถือว่าสุดยอดสุดยอดอยู่อ่าเลสโก้พี่ดองบ้านเท่ากันทุกบ้านบางทานประกาศสีเป็นแต่ว่าหาป่าเนาะหาป่าแบบเพ็มกระพริบพี่เป็มไล่มองไซเดตเนี่ยาะว่าสวางนี้จะเป็นสวางปลาขึ้นเนาะปลาขึ้นนี่โอ้หลายปลาพี่นาะเพราะว่าจะเป็นตั้งปลาหน่อยปลาใหญ่เป็นพวกปลาเพี๊ยกันส่วนหลาย เป็นปลาเกี้ยายเนาะส่วงนี้น่าสิให้เบิ่ง yes, บรรยากาศการดิ่มน้ำเนาะโอ้น้ำแบบว่าถามกลางพิตะเป็นตกดิน,นเนาะดีวดีแห้งมุญนำแข่งกันไปมุญนำแข่งกันบิ้งเป๊ส้ฮะ วทางไ้นกะ่วนไปปวดปลาเนาะไปไส่หางั้นก็ส่วนไปปวดป่าอยู่บ่นี้เฮาสิไปทางไหนดีมันจะไปตึกเบสฮะเกียร์ลมามาเกีย์ต่ำกันม้าจะไไหนเฮาเี่ยวจะไปใส่จะไปใส่บ่นเดนน้ำเดี๋ยวตกลงกันนะเนาะ เดี๋ยวตกลงกันก่อนพี่หรอกแล้วจังสีบอกให้ฟังว่าห้าสิไปดสาเพราะว่าตอนนี้ก็แทนท่าผู้อยู่ทธ์เสลาก็อยากให้ไปแก้ป่าบแต่ถ้าผู้อำนาจต้องการนี่ก็อยากให้ไปตึกเบ็ดโมโหว่าสิไปสาก่อนไปสายไปสายมนีนอยังไป่สาเดี๋ยวยังไม่สายเลี้ยวโอ้สมุนเอาหมุดนำแข่งกันรู้ไห้เสียไม่กอกใส่หัวให้ขึ้นก้อนมือไปกอกใส่หัวเนออ้ามสี่หุ่นนี่จะได้คะ เ้อมานีสองคนมัช้กันให้ข้นก่อนเอานิ้วมือดีนผ่ากันก็ได้เออเอาเเออเอาเ้อสีเบิ้งสีเบิ้งไงพรให้รอดเขาไปถังเลือขังไอเอาจับจับแขนกันไรอดเนสองสามไปไรอดเออไฮรสิขนก่อนกันเอาเดี๋ยวยเดี๋ยวเพจดเยวเย ตอนนี้ได้มาซูซีซูซีนี่แผนเนี่ยมอนี่ขึ้นก้อนมอนี่ขึ้นก้อนเห็นรกอกแซกกอกกอกคอยปวดกอกกอกอกกอกนแซกอกก้อเออเอาอีวานนึงเพืเออมอนั่หมอนั่ก็มีฮะโอ้เดี๋ยวจะตื่นร้ยจ้ะเออนี่เออนี่ก็มีซูสีกันแล้วออานะอ้ยั้นูนบ่เอเออเอานี่ก็มีกันได้ผูดีผูดีกันผูดีกัน บักนีมันเสียหายมึงกูเห็นมหมดแล้วไผหมเนี่ยเว้นมูวามผันวน้จะไล่มองคือว่าวิวดีแห้เนีะมือแข่งกันบ่มาฮะล่องจากก่อนล่องจับบุญบองก่อนจะสิไห้สมไเอาล่องไปเหนือก่อนเนาะตัดกำลังก่อนมาเกตัดกำลังก่อนมาเกิน เอเช่ยนะมึงเกิดอะไรบ้างมึงรู้ไหมดิบ้าจีรศรีอาจะรย์ต้องไปดิไปขุดดิฮ่าฮ่าฮ่าตัดที่กลางเลยเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮอยเดี๋ยวคอนกันก่อนไม่ใช่มาสูกหรอวเจน่

ตัวตัวมูดีนะตัวมูดีจิแดงนิ้วจิจิแดงนิ้วเอตัวหามพี่ติ๊กันเนาะเอตัวแดงนิ้วเอนอนกันพี่พุทิเบไปด้ยไปด้ยได้ดีไรได้ดีได้นี่ออกูใช่กูต้องคุ้มแล

ต่อๆแค่น้ำจิมจื้อเจ้าสิบาลังเกเล็กน้อยนาขอขอคำเชียร์นะเซี่ยวๆทำเลยแกมืออแกมือวอลลังแกสิบ้าแกนี่กนทางสูสิว่านนะเดี๋ยวไหมแนจะแกมือด้วย่สิีนมจำนวนโอ้ยมือนามือนานอนสำีก่อนนะทำีก่อนแล้วให้เขา เอเพลวไปฟึกส yup ้อมาำหมแบบแกงกาดจักมัสูงเข้าหันนะเาบาเขาหันเอาซ้ำหนีเลยเขาซ้ำนีอ่าสมาเนยยอมความขะเขาบอกบางหนึ่งหันบางหนึ่งหันเขาหันเอาค่านี่เขาหันเอาขาผิดเลยแบบซ้ำต่อหนาแบบเอาเลยนไรเนอนุงว่าจะได้น้องถว่าลังเกเขาแต่เือนเมื่อสานัจะได้เขาไปใส่

เสียงประกบนี๊บโอ้ยประกันนะห่ายางมาทางนี้คือบรรยากาศบริวีปายนวันสร้างเพื่อนี่อายุอายุเข้วมาสมุนท่าหากำลังใจวันนี้เฮ้ยฉันหมด้ลวนเสียัลเ์ีฮัลตกะตี้มุต่าไหมเย้ว้าตอว้ตออียัตี เมดัอาสมือยันเมูาจนนาเนเกลอื้อวะอ้เกือเนื้อเี้งฮื้อไปเกลือหื้อมีน้ำมันอยู่บ่มีน้ำมันปะโบตุงเบิงมันสีติดเอ๋มันสียังสีโต๊กใจบ่ตองเบิงน้ำมัน 啊喔、不袋几米？ ไปถามาอยูพี่อันอีกหน่อยบอมไปได้โม่งเาอจนี่เปลี่ยนโสดล้วอ่ยอยงมีตองมีสายยาที่มดัางมันขานักเนาะใช่ปใช่ใช่ป่ใช่ปาโอ้พี่น้องปองไเมื่อกคนู่ตะลตอนนี้เบสเท่อสักแต่ได่ป่าเลยพี่น้องเอ้ย

เข้ามาหาปลาว่าเข้าสิไหปลาเขาบอกอ้าเสียเปียแม่น้ำกางควางว่ะที่หาบอนยุนเค็มของปีนโเสียเขาเทียวเยอะเลยเขาต่ว่าเคยขักนิดหือเป่าไห้ที่เวียนอย่างนปลาเนื้อปลาเนื้อี่ัง ปลาย่างนี้กินเหรอปลาอ่นก็้อมะลาวไมไ้ยนียงต้องเร่เท่านี่เอาโลงใสปลาเต็มขมันเลยคือข้าวผสมอย่างนี่หองก็คือแบบยิ่งถ่าตรงนี้ข้าวเหือหอมก็ยิ่งเี็น้อง มาสมแล้วนี่กินมพุ่มมาการเสียบยาเนี่ยแม่ห um ้าต้องเสียบแน่นี่เนาะเสียบเข้ามาเด็ดปั๊บแล้วห้าก็ต้องเขียนเข้าเลยครัเขียนใส่เขียนใส่เขียนใส่เขียนทวน อันนี้เป็นพวกที่สายตึกเบ็ดเข้าเฮ็ดเนาะขั้นเปกโบเมนสายเบ็ดเนี่ยสีส้มเปลนได้เปลือกเ,เข้าตกเขียนเก่าเเาขียนคำสายเลยมาจันอยยังเห็นหมากเบ็ดไหมเวลาปลาสวมกับอะสุดยอดไปออนเด <c oughs> โอ้กินดบบยว

kau buka kan แนอนแท้โอ้ทางเขาดีไปทางเข้า,าเราพิลังนังก่อนเนาะโอ้เห็ตนต้อยมาตอนนั้นดิ ุมลงไปเล่นองนาทีหลายตันึ่งนีน้ำจุ่มเตมเตียงเบื่อผลลงไปช้นหัวทาอ่าเ็ออกม่นิวสองคนกูยงในกูตั้งซีหนึ่งเนไหนเป็นซื้อมาติดขมิ้นมาสั่งเนี่ยซื้อมาติด ี่เยขู่ทั้งซีหนึ right> ่งเลยนะสวนเี่นน่งว่าสิเป็นป่ายังกันเถอะเนาะสิมาเบ่งน้ำกันตอนนี้มันเป็นป่ายังสูมึงเว้ นี่ขาวแบบวาขาวแบบวานี่บปวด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 มันแล้วหนึ่งตัวพี่เนาะหนึ่งแต่ตัวนี้นะแจ๋ดายอยู่ประมาณสองลูกเนาะใส่สวยงามตัวนี้อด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 ขวัญมานเนาะก่อนมูก่อนกองพี่เนาะอายบออายบอ ออออเอาเสียงซ้ายเอ็เนโอเคเอาไปตบกันโตโต,ตไปด้วยเบิ้งไม้ต่อไปเนาะโตโตไปเดสกูอ้าพี่ดอก ใส่ควบเปลี <göz> ่ยนเปลี่ยนหรอควควอยู่ไช่เปลี่ยนควเปลี่ยนนเปิดกัดไหมฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเซียนเอ่ยพวกเซียนเปลี่ยนเต่มตอนนี้ถ้วยว่าสิสูไกยภาพเนาะเอ้ไกยศิน let's go ไปไทยจังฮะไทยอีสอซลเม แล้วหอที่อันนั่นแหละเนาะโอ้ยมาหอจอเถึงกันซ่านบ้านซองหน<อ>ป้าตัวเดียวพี่น้องเอ,อ้ยดินดำนำซุ่มเออถือว่าข้าจับห้าปูห้าปลาเนาะ